รู้ว่าเรียกที่รักเธอคงไม่ชอบ
พี่แกง
เออ อ๋อ ไงมึง
ทำเพลงผมแต่เช้าเลยเนี่ยเพราะแบบนี้เนี่ยผมมีรางวัลให้พี่ด้วย นี่ไง ผมเห็นพี่ใช้ไพ่เก่านานแล้วอ่ะ ผมก็เลยเอาใบใหม่มาให้ พี่จำได้ไหมว่ามันหมายความว่าอะไร
อืม รู้แล้ว
ผมใส่ให้มาไหนใกล้หน่อย อย่างเท่อย่างหล่อกระเป๋าติดตัว แต่ความหมายติดใจเลยพี่
อืม ขอบใจนะ
เปลี่ยนจากขอบใจเป็นช่วยอะไรผมหน่อยดิ พี่ช่วยเป็นผู้ปกครองผมหน่อยได้ไหม ผมผ่านออดิชั่นแล้วอะพี่แต่ว่าอายุไม่ถึง20อะ ในใบเขาเขียนว่าต้องให้ผู้ปกครองเซ็นยินยอมอะพี่
แล้วกูจะเป็นผู้ปกครองให้มึงได้ไงต้องให้แม่มึงนู่น
แม่ผมไม่ยอมเซ็นอะดิพี่
ไหนบอกว่าเรียนดีแล้วแม่มึงจะเข้าใจไม่ใช่หรอ
ตอนแรกผมก็คิดงั้นนะพี่ แต่เมื่อคืนคุยกับแม่เกินไปนิดนึงแม่ผมก็ตัดบทเลยพี่ช่วยผมหน่อยนะ นะพี่แกงขอเถอะนะพี่แกงนะนะนะ
ไม่ได้ที่เขาต้องให้ผู้ปกครองเซ็นให้อ่ะเพราะมึงยังไม่บรรลุนิติภาวะป้องกันการมีปัญหาทีหลังด้วยมึงต้องไปกล่อมแม่มึงให้เขาเซ็นอ่ะไม่ใช่ให้กูเป็นผู้ปกครอง เข้าใจไหม เดี๋ยว ถึงกูจะเซ็นให้มึงไม่ได้อะ แต่กูส่งกำลังใจให้มึงได้นะ
ขอบคุณนะครับพี่แกง ไปก่อนนะพี่
อืม